ตามรอยหลวงปู่มั่นตอนศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่น เรียบเรียงโดยพระอาจารย์วิริยังค์ สิรินธโร การจำพรรษาที่บ้านนามนได้เป็นไปอย่างเรียบร้อยที่สุดและได้ผลทางใจมากที่สุด ทั้งผลเกิดจากประสบการณ์ใหม่ๆอันเป็นผลได้อย่างคาดไม่ถึง เป็นผลทางปกครองและผลทางเผยแผ่ธรรม ข้าพเจ้าจึงมาคิดถึงความเป็นอัจฉริยะของท่านอาจารย์มั่นมิใช่ว่าจะเยินยอท่านจนเกินความจริง แต่ท่านเป็นอัจฉริยะจริงๆเพราะข้าพเจ้าก็ชอบตรงไปตรงมาอยู่แล้วควรจะมาพูดเกินความจริงหรืออ้อมค้อมไม่ชอบ การอยู่กับท่านอาจารย์มั่นในพรรษานี้จึงเป็นการศึกษาทั้งธรรมและศึกษาทั้งตัวของท่านอาจารย์ด้วย มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้พวกเราได้ศึกษาอยู่ตลอดเวลา ทุกๆองค์ที่มาอยู่กับท่านต่างก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด ถึงความสามารถทั้งภายนอกภายใน นี่ก็เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตัวของผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านผู้ที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับท่านหรือเพียงแต่ได้ยินได้ฟังได้อ่านเรื่องราวของท่าน ย่อมจะไม่เป็นปัจจตังบางทีก็เกิดความสงสัยแต่บางคนก็เลื่อมใส จึงเป็นของยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ ออกพรรษาแล้วจะมีการตัดเย็บจีวรให้แก่องค์ที่ขาดแคลนเพราะต่างก็ช่วยกันตัดเย็บด้วยมือกว่าจะเสร็จแต่ละตัวก็ใช้เวลาหลายวัน ตามปกติแล้วของที่ได้จากกฐินผ้าป่า ของที่เข้ามาถวายท่านก็จะถูกแจกออกไปแก่พระภิกษุสามเณรทั้งหลายโดยทั่วกัน หลังจากธุรกิจมีการแจกจีวรและทำจีวรเสร็จแล้วท่านปรารภที่จะออกไปจากวัดป่าบ้านนามน เพื่อความสงบตามอัธยาศัยในที่ไม่ไกลจากวัดป่าบ้านนามนนี้เท่าไหร่นัก มีบ้านหนึ่งชื่อบ้านนาศรีนวลอยู่ใกล้เขาภูพานบ้านนี้มีวัดร้างอยู่วัดหนึ่งไม่ไกลจากบ้านมีกุฏิหลังเดียวท่านได้เลือกเอาวัดร้างนี้เป็นที่พักได้ออกจากวัดป่าบ้านนามนกับข้าพเจ้าและมีพระติดตาม2 องค์ตาพระขาว1 คน การมาอยู่วัดบ้านนาศรีนวลนี้ถือว่าเป็นการพักผ่อนของท่านตามธรรมดาท่านก็พักผ่อนอยู่แล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหน แต่การอยู่ในหมู่บ้านใหญ่พระภิกษุสามเณรก็จะมาพักเพื่อศึกษามาก เป็นการกังวลในการดูแลแนะนำสั่งสอนเมื่อมาอยู่บ้านนาศรีนวลพระภิกษุสามเณรมาอยู่มากไม่ได้ เพราะเป็นบ้านเล็กจึงถือว่าเป็นการพักผ่อนในการบางครั้งพระภิกษุสามเณรผู้อยู่โดยรอบไม่ไกลนัก ก็ถือโอกาสเข้ามานมัสการเพื่อรับโอวาทจากท่านเป็นครั้งคราวณโอกาสนี้เองเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดสำหรับข้าพเจ้าเวลาว่างมากนับเป็นโชคในชีวิตครั้งสำคัญครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้มาอยู่กับท่านอาจารย์มั่น ข้าพเจ้าไม่ได้ทิ้งโอกาสอันมีค่านี้ให้เสียไปเลยพยายามไต่ถามประวัติความเป็นมาของท่านอย่างละเอียด ความรู้พิเศษต่างๆที่ได้จากสถานที่นี้มากจริงๆและทั้งยังได้ความคุ้นเคยสนิทสนมกับท่านอย่างที่ใครๆจะได้ยาก วันหนึ่งตอนเช้าขณะที่ข้าพเจ้าเตรียมคลี่สังฆาติซ้อนจีวรหลังจากถวายการครองจีวรให้ท่านเสร็จแล้ว ท่านได้เหลือบมองเห็นสังฆาติของข้าพเจ้าแตกตะเข็บหลายแห่งและเย็บจุนเอาไว้ท่านถามว่าสังฆาติขาดแล้วใช่ไหม ยังไม่ขาดเป็นแต่เพียงแตกตะเข็บครับผมข้าพเจ้าตอบ นั่นแหละมันขาดแล้ว วิริยังถ้าคุณเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้แต่ปางก่อน พรุ่งนี้คงจะมีใครสักคนนำผ้ามาถวายเราจะตัดสังฆาติให้ ท่านอาจารย์ท่านพูด ทำเอาข้าพเจ้าขนลุกขนพองไม่นึกเลยว่าท่านจะพูดกับข้าพเจ้าอย่างนี้ ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็นำบาตรออกเดินไปรอท่านที่ริมละแวกบ้าน ถวายบาตรแก่ท่านเมื่อท่านไปถึงเดินตามหลังท่านไป อันความคิดที่จะต้องคิดติดอยู่ในใจขณะนี้คือคำพูดของท่านอาจารย์บอกว่า ถ้าเธอมีบุญพรุ่งนี้ก็จะมีคนนำผ้ามาถวายทำให้ใจของข้าพเจ้าต้องกังวลหนักขึ้นว่า ท่านอาจารย์เจ้าตัวเรามาเสี่ยงบารมีเสร็จแล้วนี่ถ้าหากไม่ได้ผ้าไม่มีใครมาถวายเราอาจจะต้องเป็นคนอาภัพ จนถึงกับท่านไม่อาจจะรับเอาเราเป็นศิษย์ของท่านก็เป็นได้ ขณะนี้เราก็เพิ่งจะมาอยู่กับท่านเพียงปีเศษเท่านั้นท่านเจ้าผ้าสังฆาติมาเสี่ยงบารมีเสร็จแล้ว เห็นทีจะแย่เสียละกระมังคราวนี้และขณะนี้เป็นระยะเวลาของสงครามโลกครั้งที่สองยังไม่สงบ ผ้าที่จะใช้หายากจริงๆกว่าจะได้แต่ละผืนนานนัก ชาวบ้านต้องนุ่งผ้าขาดหน้าขาดหลังเด็กนักเรียนไปโรงเรียนไม่มีเสื้อใส่แม้จะมีบ้างก็ปะหน้าปะหลังพระภิกษุสามเณรตามวัดต่างๆจะได้จีวรแต่ละตัวนั้นนานเต็มทีต้องปะชุนเช่นเดียวกัน อันเราก็มาถูกท่านอาจารย์เสี่ยงบารมีด้วยผ้าสังฆติหนึ่งผืน ดูก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กเลย คืนนี้ก็ล่วงไปอย่างฝันดีเป็นที่สุดท่านอาจารย์ท่านพูดทิ้งคำไว้แต่ตอนเช้าแล้วท่านก็ไม่ได้เอ่ยถึงคำนั้นอีกเลย ข้าพเจ้าว่าฝันดีนั้นก็คือยังไงเสียเราคงจะต้องได้รับผลแห่งความจริงที่ว่าเราจะเป็นผู้มีบุญหรือเป็นคนบาป ก็จะต้องรู้กันในวันพรุ่งนี้แน่นอนเลยทำให้ข้าพเจ้าทำความเพียรนั่งสมาธิกรรมฐานเป็นการใหญ่ ไม่ต้องหลับนอนกันละก็รู้สึกว่าได้ผล หันกลับไปคิดถึงท่านอาจารย์มั่น ท่านได้ทรมานคนเพื่อเป็นคนดีทุกวิถีทาง ทุกอย่างที่ท่านออกอุบายแต่ละครั้งได้ผลเกินคาดครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันกับที่แล้วมาหลายๆครั้งที่บังเกิดผลจากอุบายวิธีของการทรมานที่ได้ผลอย่างสุขุมลุ่มลึก ในขณะที่ผลทางภายในกำลังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอย่างเยือกเย็นสว่างไสวสบายผ่องใส อย่างที่จะพูดยากทีเดียว นี้เกิดจากอุบายวิธีอันชาญฉลาดของท่านอาจารย์มั่น รุ่งขึ้นเวลาบ่ายโมงเสียงคนหลายคนทั้งแบกทั้งหามทัพสัมภาระตีเกราะข้อไม้ได้ยินมาแต่ไกล ข้าพเจ้าเดินจงกรมอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ห่างจากกุฏิเท่าใดนักได้ยินเสียงก็สงสัยรีบออกมาคอยดู ซึ่งขณะเดียวกันท่านอาจารย์ก็เปิดประตูออกมาก็พอดีกระบวนผู้คนได้มาหยุดอยู่ที่ริมวัดเอาของวางไว้เรียบร้อย มีหัวหน้าคนหนึ่งเข้ามาหาท่านอาจารย์นิมนต์ให้ไปชักบังสุกุล ท่านก็เดินตามเขาไปแต่ข้าพเจ้าไม่ไปเพียงแต่จัดที่ต้อนรับเขาอยู่ที่กุฏิ ในไม่ช้าพวกเขาก็พากันนำเอาของมากองไว้ที่ชานกุฏิข้าพเจ้าไม่สนใจของอื่นนอกจากผ้า จะมีหรือไม่หนอพอจะทำสังฆติได้ข้าพเจ้าก็ต้องอุทานขึ้นมาในใจว่า โอ้โหผ้าทำสังฆติมีแล้ว นี่ยังไงแต่นึกยิ้มอยู่ในใจไม่พูดอะไรเลย ท่านอาจารย์เหลือบมองมายังข้าพเจ้ายังกับจะพูดอะไรสักอย่างแต่ท่านก็ไม่พูด หลังจากท่านได้ให้พรโยมโยมกลับกันหมดและสั่งให้เณรตาผ้าขาวเก็บของอื่นๆไป ส่วนผ้าขาวท่านสั่งให้ข้าพเจ้าเก็บมาดูจึงเห็นว่าเป็นผ้าบางเนื้อดี พอที่จะตัดได้สังฆติผืนหนึ่งอย่างสบาย ท่านจึงพูดว่าเอาผู้มีบุญเอาผ้านี้ไปตัดสังฆาฏิเสีย เป็นคำพูดที่สั้นๆแต่ฝังใจน่าดู ข้าพเจ้าไม่ใช่นักเขียนนักประพันธ์ถ้าเป็นนักเขียนนักประพันธ์คงจะพรรณนาของจริงได้กว้างขวางและแนบเนียนกว่านี้มาก แต่นี่ก็เอาเพียงความเข้าใจก็ดีแล้วข้าพเจ้าก็พอใจแล้วที่ยังเขียนได้ถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าจะดีใจหรือปีติหรือถูกอาจารย์ยกยอหรืออะไรก็พูดไม่ถูกอีกเหมือนกันในเหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำเอาข้าพเจ้าต้องยิ้มข้างในอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่ประมาทในการที่จะพยายามเพื่อการปฏิบัติจิตอย่างไม่ให้เวลาล่วงเลยไปเปล่าๆขณะที่เรามาอยู่กับท่านผู้ประเสริฐและจะมัวประมาทอยู่ไม่ได้เป็นอันขาด เพราะการได้อาจารย์เช่นนี้ยากนักที่จะมีบุญได้อยู่กับท่านข้าพเจ้าหมายถึงว่ามีบุญอยู่กับท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ยิ้มก็เพราะได้อยู่ปฏิบัตินั่นเองแต่ว่าอยู่กับผู้หวังดีต่อเรานั้น แม้จะถูกขกถูกสับเราก็ยินดีรับเสมอ บางครั้งถูกยกยอเช่นคราวนี้บางครั้งถูกขกสับเช่นคราวก่อน แต่เราก็ยินดีให้ท่านทำเช่นนั้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าแห่งการปฏิบัติของเรา พร้อมเสมอที่จะให้ท่านทำทุกอย่างเพื่อความเจริญก้าวหน้า ขณะที่มาอยู่ที่วัดร้างบ้านนาศรีนวลเป็นเวลาหลายวันต่อมาข้าพเจ้าชอบเล่าความฝันให้ท่านฟังบ่อยๆ เพราะความฝันนั้นแปลกๆเนื่องจากอยู่ในที่สงบสบายซึ่งบางครั้งก็เห็นพระสาวกแต่ครั้งพุทธกาลมีพระอานนท์บ้างพระกัสสปะบ้างพระเรวตะบ้าง หรือบางครั้งก็ฝันเห็นพระพุทธเจ้าเอาเลยซึ่งก็ต้องเล่าถวายท่านฟังทุกคราว วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าเล่าความฝันให้ท่านฟังนั้นเข้าใจว่าท่านคงรำคาญหรืออาจจะแนะนำข้าพเจ้าว่า เรื่องฝันนั้นเป็นเรื่องไร้สาระท่านจึงว่า ฝันหยังบูฝันป่นฝันปี้ฝันคืนนี้ฝันว่าได้สีแม่ยาย เป็นอันว่าท่านได้ทั้งดุทั้งด่าอย่างลึกซึ้งและเป็นการแนะนำอย่างมิได้มีวันลืมอีกครั้งหนึ่งแม้คำนี้จะเป็นคำหยาบแต่ก็ไม่ทราบจะเอาคำอะไรมาพูดมาแปลให้ถูกถ้าเอาคำอื่นมาลงกลัวจะผิดสำนวนเสียรสชาติไป ข้าพเจ้าก็ไม่ขอแปลด้วยสุดแล้วแต่ท่านจะแปลเอาเองก็แล้วกัน แต่จะอย่างไรก็ตามเป็นคำสอนที่แนบแน่นที่สุดสำหรับข้าพเจ้าเพราะความฝันนี้เป็นเรื่องที่ลุ่มหลงกันมานานแสนนานแล้ว ถึงกับมีตำรับตำราทายความฝันกันทีเดียวแต่ท่านอาจารย์ท่านก็พูดไว้เป็นคำแปลบางตอนว่าเป็นเรื่องไร้สาระถ้าใครลุ่มหลงอยู่ในความฝันจะทำให้เป็นคนโง่เง่าทั้งนี้ก็หมายความได้หลายอย่างว่า ผู้หลงไหลในความฝันเท่ากับยอมตัวอยู่ใต้ลมลมแรงๆอันนี้คงจะเป็นคติสำหรับผู้หลงละเมอเพ้อฝันซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้มีขึ้นแก่ผู้อบรมจิตดีแล้วแต่ว่าขณะในที่จิตบริสุทธิ์อารมณ์ต่างๆไม่ค่อยหนาแน่นการฝันนั้นกลายเป็นนิมิต คำว่านิมิตคือเครื่องหมายแสดงเครื่องหมายปริศนา ทำให้เกิดความจริงบางประการขึ้นได้ซึ่งในวันต่อมาท่านอาจารย์มั่น ท่านได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อพระนางเจ้าสิริมหามายาสุบินนิมิตก็ดีเมื่อพระพุทธองค์สุบินนิมิตในตอนก่อนจะตรัสรู้ก็ดีนี้เป็นนิมิตไม่ใช่ละเมอเพ้อฝัน ก็เป็นอันว่าข้าพเจ้าด้วยความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกมากทีเดียว วันหนึ่งข้าพเจ้านั่งสมาธิอยู่โคนไม้ใกล้ๆกับกุฏิของท่านได้รำพึงในใจว่า อันการอยู่ร่วมกับนักปราชญ์นี่เป็นประโยชน์มากจริงๆเป็นผลทุกตารางนิ้วเลยทีเดียว สมกับคำว่าปัณฑิตานัญจะเสวนาการคบหาบัณฑิตเอตมังคลมุตตมังเป็นมงคลอนุดมสูงสุดข้าพเจ้ามาซาบซึ้งถึงมงคลคาถาข้อนี้อย่างยิ่งในเมื่อมาอยู่กับท่านอาจารย์มั่นในครั้งนี้ ความรำพึงของข้าพเจ้าได้เป็นไปอย่างความบริสุทธิ์ใจและได้มีความกระตือรือร้นต่อความเพียรเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้มากขึ้นจากการได้รับธรรมเทศนาของท่าน แม้ว่าจะอยู่กันเพียงองค์หนึ่งสององค์ท่านก็แสดงธรรมให้ฟังโดยการให้โอวาทแนะนำตื้นลึกหนาบางของข้อปฏิบัติต่างๆถ้าหากว่าเราถามถึงธรรมโดยความบริสุทธิ์ใจแล้ว ท่านจะอธิบายให้หายสงสัยได้อย่างมหัศจรรย์ทีเดียว ในวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่ได้คาดฝันว่าเหตุเช่นนี้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งการป่วยของท่านอาจารย์มั่นเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เสียงร้องเรียกของท่านดังออกมาจากข้างในห้องซึ่งถูกลงกลอนประตูหมดแล้วขณะนั้นท่านลุกขึ้นไม่ได้เนื่องจากเป็นไข้มาลาเรียทำให้ขาทั้งสองหมดแรง ไม่มีแรงยัน ข้าพเจ้ากำลังทำกิจวัตรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ข้างนอกได้ยินคำว่าวิริยังเฮาลุกบ่ได้ ยิ่งทำให้ตกใจยิ่งขึ้นข้าพเจ้าวิ่งวนรอบกุฏิสองรอบสามรอบจะหาวิธีเข้ากุฏิให้ได้ แต่ก็หมดปัญญาเพราะกลอนโบราณหนาแน่นเหลือเกินทันใดนั้นความคิดได้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าว่าหน้าต่างคงจะไม่ได้ใส่สลัก อาจจะมีสักช่องข้าพเจ้าจึงใช้ไม้พาดและขึ้นไปตามช่องหน้าต่าง ก็ไปถูกหน้าต่างหนึ่งไม่ได้ใส่กลอนเพียงงับไว้เท่านั้นก็ดึงออกเปิดได้โล่งใจข้าพเจ้ารีบปีนหน้าต่างเข้าไปในห้องทันที ซึ่งขณะนั้นท่านอาจารย์มั่นกำลังนอนอยู่ท่านเรียกบอกให้เข้าไปเร็วเพราะท่านปวดท้องเบาอยู่ ข้าพเจ้าก็ไปพยุงท่านให้ลุกขึ้นนั่งแล้วท่านก็เบาได้ตามความประสงค์แล้วก็พยุงให้ท่านกลับมานอนตามเดิม ข้าพเจ้าถามท่านว่าท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เป็นอะไรไป ท่านตอบว่ามันจับไข้ตั้งแต่บ่ายโมงหนาวแท้ๆเลยเอาผ้ามาห่มเท่าไรก็ไม่หายหนาวพอส่างไข้ขามันก็อ่อนหมดยกไม่ขึ้นเอาเลย เป็นอันว่าวันรุ่งขึ้นท่านไปบิณฑบาตไม่ได้และฉันอาหารหนักไม่ได้ข้าพเจ้าต้องไปจัดแจงให้ตาป้าขาวบองบองนั้นต้มข้าวต้มและก็มีอาหารข้าวต้มถวายท่านจนกระทั่งหายจากไข้แต่ก็ยังไม่ปกติ ในระยะนี้ท่านได้อนุญาตข้าพเจ้าเข้าไปจำวัดในห้องเดียวกันกับท่านตามปกติแล้วท่านจะไม่ให้ใครเข้าไปจำวัดในห้องเดียวกับท่านเป็นอันขาด คราวนี้ท่านเห็นใจข้าพเจ้าว่าเอาใจใส่ปฏิบัติอย่างจริงใจ จึงให้เข้าไปจำวัดในห้องเดียวกับท่าน ทั้งนี้ข้าพเจ้าก็ประสงค์เช่นนั้นเพราะไม่แน่ใจว่าใครจะจับเอากับท่านอีกเมื่อไร ถ้าหากจับใครอีกจะได้หาหนทางแก้ไขทันไม่ต้องวิ่งหาทางปีนหน้าต่างกันอีก ข้าพเจ้าต้องอัศจรรย์มากทีเดียวในขณะที่ได้เข้าไปอยู่ในห้องเดียวกับท่าน คือเห็นท่านตื่นตอนตี 3ทุกวันเลยทีเดียวข้าพเจ้าก็ได้ตั้งใจและคอยระวังอยู่จึงตื่นพอดีกับท่าน เพื่อคอยปฏิบัติในขณะที่ท่านตื่นขึ้นล้างหน้า ต่อจากนั้นก็นั่งกรรมฐานไปจนตลอดแจ้งข้าพเจ้าคิดว่าท่านก็กำลังป่วยยังไม่หายสนิท แต่ทำไมจึงยังบำเพ็ญกรรมฐานพักผ่อนเพียง 4-5 ชั่วโมงเท่านั้น และยิ่งคิดหนักต่อไปว่าก็ในเมื่อท่านได้บำเพ็ญมาอย่างหนักแล้วและรู้ธรรมเห็นธรรมตามสมควรแล้ว เหตุไฉนท่านยังมิละความเพียรของท่านเลยอันที่จริงท่านไม่ต้องทำก็เห็นจะไม่เป็นไรเพราะท่านทำมาพอแล้ว ซึ่งในวันหนึ่งข้าพเจ้าอดไม่ได้ต้องถามท่านว่าท่านอาจารย์ครับขณะนี้ท่านอาจารย์ก็ไม่ค่อยสบาย ควรจะได้พักผ่อนให้มากกว่านี้จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่แล้วก็ได้รับคำตอบว่าก็ยิ่งไม่สบายคนเรามันใกล้ตายก็ต้องยิ่งทำความเพียรด้วยความไม่ประมาท แม้เราจะเป็นผู้ได้รับการฝึกฝนมามากแล้วแต่ก็ต้องทำและยิ่งมีความรู้สึกภายในว่าต้องทำให้มาก เช่นเดียวกับเศรษฐีแม้จะมีทรัพย์มากก็ยิ่งต้องทำมากวิริยังสมาธิมันเป็นเพียงสังขารไม่เที่ยงหรอก ความจริงแห่งสัจธรรมจึงจะเป็นของเที่ยงและการกระทำความเพียรนี้ยังชื่อว่าทำเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์ทั้งหลายด้วย ทำเอาข้าพเจ้าต้องขนลุกปิติซูซ่าไปหมดทั้งคิดว่าท่านแม้จะมีคุณธรรมสูงท่านก็ไม่ได้เอาตัวรอดแต่ผู้เดียวยังต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบุคคลอื่นอย่างน่าสรรเสริญ การอยู่ร่วมในห้องเดียวกับท่านในคราวนี้จึงนับว่าได้รับความสนิทสนมและใกล้ชิดอย่างยิ่ง และได้รับใช้ท่านอย่างเต็มที่สมกับความปรารถนาของข้าพเจ้าเป็นนักหนา ทุกๆคืนที่อยู่ในห้องนี้เหมือนอยู่ในถ้ำป่าเขาที่เปลี่ยววิเวก เพราะนอกจากการบีบนวดถวายและไต่ถามอรรถปัญหาต่างๆแล้วนอกนั้นก็เป็นเวลาทำความเพียร มันไม่มีคราวใดอีกแล้วที่ข้าพเจ้าจะพึงระวังสติเหมือนคราวนี้ เพราะถ้าเราขาดสติหมายถึงต้องถูกดุหรือถูกประณามอย่างใดอย่างหนึ่งและข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นเอาจริงๆและผลแห่งความเพียรปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วน่าแปลกใจตัวเองเสียเหลือเกิน มิใช่ข้าพเจ้าจะกล่าวเกินความจริง สิทธิอันนี้จะไม่มีสิทธิ์ของท่านองค์ใดจะพึงได้เลยแม้แต่อาจารย์มหาบัวต้องการจะเข้าไปอยู่กับท่าน ตอนข้าพเจ้าออกมาแล้วท่านก็ไม่ยอมให้อยู่ต้องหอบปลดมุ้งออกวันนั้นเองสิทธิอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าภูมิใจเป็นนักหนา เพราะเหตุใดท่านอาจารย์มั่นจึงให้ข้าพเจ้าได้จำวัดอยู่ในห้องเดียวกันกับท่าน และผู้อื่นไม่เข้าเกี่ยวข้องตลอดเวลาเดือนเศษ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะเล่าเหตุการณ์ในห้องอันพิสดารดุจถ้ำแห่งธรรมอันประเสริฐนี้ให้ท่านฟังอย่างพิสดาร เพราะถ้าไม่ได้เล่าตอนนี้แล้วข้าพเจ้าเห็นจะต้องเลิกเขียนหนังสือธรรมเอาเสียเลยหรือจะต้องทำให้ข้าพเจ้าข้องใจตัวเองตลอดชีวิตเอาทีเดียว พูดถึงการเดินข้าพเจ้าต้องหัดเดินใหม่เอาทีเดียวเมื่อเข้ามาอยู่ในห้องนี้ เพราะวันหนึ่งข้าพเจ้าปวดท้องเบาต้องออกจากห้องตอนตีสี่แม้จะค่อยๆย่องอย่างเบาแล้วพอรุ่งขึ้นท่านได้พูดว่า วิริยังทำไมจึงเดินแรงนักเมื่อคืนนี้เวลาที่ใครๆเขากำลังนั่งสมาธิต้องระวังสิอย่าเดินแรง ทำสมาธิของผู้อื่นให้เสียไปบาปเท่ากับฆ่าช้างทั้งตัวเชียวนา ข้าพเจ้าตกใจเพราะว่าเราก็ถือว่าเดินเบาเต็มที่แล้วเสียงยังลอดเข้าหาท่านได้อีกวันหน้าต่อมาปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกคือการเดินดัง ในที่สุดก็มาแก้เอาได้ตอนที่ใช้ปลายเท้าลงก่อนไม่เหยียบทีเดียวหมดฝ่าเท้าจึงเบาจนท่านไม่ต้องบ่นอีกต่อไป เรื่องของการรักษาความสงบในขณะที่ผู้ใดนั่งสมาธินั้นท่านได้ถือเอาเป็นเรื่องสำคัญมากแม้แต่ตัวของท่านเอง ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนั่งสมาธิเพลินอยู่ไม่ทราบว่าท่านได้ออกจากห้องไปได้เมื่อไร ข้าพเจ้าไม่มีความรู้สึกมีเสียงกุกกุกกักกักอะไรเลยทั้งที่ท่านก็ต้องถอดกลอนออกข้างนอกดูเหมือนว่าวันนั้นท่านออกไปเดินจงกรมแต่เช้ามืด และคืนวันหนึ่งข้าพเจ้าถวายการนวดแก่ท่านเสร็จแล้วในห้องนี้เป็นเวลาประมาณ 23 นาฬิกาเห็นจะได้ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะนั่งสมาธิเสียตลอดคืนนี้เลย ไม่ต้องนอนละเราแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ ครั้งแรกๆการพิจารณาก็ปลอดโปร่งดีแต่พอดึกเข้าก็เลยนั่งหลับเพลินไปเลยไม่ทราบเข้าฌานอะไรกันหรือไม่มีฌานเป็นการนั่งหลับนั่งไปเรื่อยๆไปโดยไม่รู้ตัวและก็ขณะนั้นเองอาจจะเป็นเวลาตีหนึ่งหรือตีสองท่านอาจารย์มั่นท่านเดินไปที่มุ้งกลดของข้าพเจ้าทำเสียงบอกให้รู้ว่านั่นกำลังหลงอยู่ จนข้าพเจ้าต้องตกใจสะดุ้งขึ้นและท่านก็พูดว่าการบำเพ็ญสมาธิอย่าเอาแต่เพียงเป็นบาทของวิปัสสนา คือการพิจารณาก็พอแล้วส่วนการจะอยู่ในวิหารธรรมนั้นก็ให้กำหนดรู้ แล้วท่านก็บอกต่อไปว่าการหลงฌานมากไปนั้นจะทำให้ตกไปสู่โมหะการพิจารณาวิปัสสนามากไปนั้นจะตกไปสู่ความฟุ้งซ่าน จึงควรทำแต่พอดีพอเหมาะที่จะให้ผลอย่าให้มากนักอย่าให้น้อยนักถ้าน้อยนักเป็นเหตุให้ไม่รู้จักพอเป็นการเนิ่นช้า แต่การควบคุมสติให้มั่นคงเป็นการดีที่สุดแล้วท่านก็เดินกลับไป ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มอะไรเช่นนั้นท่านอาจารย์มั่นท่านมาสอนการปฏิบัติให้เราถึงในมุ้งดูแลเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจจริงๆและหวนระลึกถึงว่าท่านอาจารย์มั่นนี้สมกับเป็นพระปรมาจารย์ที่แท้จริงได้เป็นห่วงศิษย์ที่จะหลงทางและพยายามหาหนทางให้โดยมิได้คิดว่าจะให้ลูกศิษย์ไปหาลูกศิษย์เสียเอง ทั้งท่านก็รู้ทุกวาระจิตที่จะพึงแนะนำแก้ไขดูเอาเถิด ข้าพเจ้านั่งอยู่ในมุ้งท่านทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้ากำลังหลงทางและไม่ใช่เพียงครั้งเดียวเท่านี้ ในขณะที่พักอยู่ห้องเดียวกันกับท่านนับได้หลายครั้งทีเดียวที่ท่านได้เดินมาถึงมุ้งกลดของข้าพเจ้า ในเมื่อต้องหลงทางเรื่องของสมาธิเหตุการณ์เช่นนี้แหละทำให้ศิษย์ต้องนับถือเคารพอาจารย์ยังไม่มีอะไรเปรียบปาน แม้จะเป็นเพียงพระผู้น้อยแต่ท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ เมื่อเห็นว่าควรอนุเคราะห์โดยธรรมสงเคราะห์แล้วท่านก็กระทำทุกอย่างเพื่อการนั้น ในขณะที่อยู่ณที่นี้ก็เป็นเวลาของการป่วยของท่านด้วยถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าท่านจะไม่ค่อยคำนึงถึงการป่วยของท่านเท่าใดนัก แม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ต้องเข้ามานอนเฝ้าก็คงจะไม่เป็นไรเพราะท่านก็สละแล้วทุกๆอย่างข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านต้องการจะทรมานข้าพเจ้ามากกว่าจึงให้มานอนร่วมห้องกับท่านและก็เป็นความจริงที่ในความรู้สึกของข้าพเจ้าไม่ได้ถูกทรมานอย่างหนักหน่วงทีเดียวเพราะเหตุใด เพราะว่าทุกขณะลมหายใจเข้าออกนั้นต้องระวังทุกๆครั้งของการบำเพ็ญกรรมฐานก็ต้องระวังกลัวความผิดพลาด เมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ได้รับการตักเตือนทันท่วงทีไม่ต้องรอให้เสียเวลา ซึ่งจะต้องไปตักเตือนกันเมื่อเลิกจากสมาธิแล้วทันทีที่การเกิดขึ้น ท่านก็มีโอกาสได้ชี้แจงผลที่เกิดขึ้นก็รวดเร็วยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามาคำหนึ่งว่าเวลาทำไมจึงมีค่าเหลือเกินเช่นนี้ไม่มีเสียประโยชน์ไปเลย แล้วทำไมจึงจะไม่ให้ข้าพเจ้าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนี้ได้ เวลาที่ดีที่สุดนั้นคือเวลาถวายการล้างหน้าเสร็จแล้วประมาณ 3 นาฬิกาเศษท่านให้โอกาสถามถึงการปฏิบัติที่ผ่านมาและท่านก็แก้ไขให้อย่างแจ่มแจ้ง ถ้าเราไม่ถามท่านท่านก็จะตั้งปัญหาขึ้นแล้วก็แก้ไขให้เราอย่างดีที่สุดนับเป็นโอกาสดีหรือจะเรียกว่าเป็นกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแต่กาลก่อนก็เห็นจะได้จึงมาประสบโอกาสเช่นนี้ ซึ่งก็ไม่ได้นึกคิดมาก่อนเลยว่าจะได้รับการเมตตาเป็นกรณีพิเศษเช่นนี้เลย และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ให้โอกาสนี้จะต้องสูญเสียไปเปล่าเลย พยายามที่จะทำโอกาสนี้ให้ตัวเองมากที่สุดแต่ว่าในเวลาเช่นนี้คือก่อนจะแจ้ง ปัญหากระจุกกระจิกท่านไม่ให้ถามให้ถามแต่ส่วนของการปฏิบัติทางจิตใจขั้นละเอียด ส่วนปัญหาเรื่องของคณะหรืออาจารย์องค์ต่างๆว่าใครเป็นอย่างไรมีปฏิปทาได้ปฏิบัติผ่านมาได้ผลอย่างไรท่านเหล่านั้นมีนิสัยอย่างไร ตอนนี้ท่านให้ถามตอนก่อนจะบีบนวดถวายท่านหรือเป็นตอนค่ำหรือตอนบ่ายโมงระหว่างถวายน้ำชา และน้ำดื่มอื่นๆเป็นต้น